ถ่ายบรรยากาศ เดี๋ยวเปียกขี้โคลน พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ปะขึ้นรถปะขึ้นรถ ไปแล้ว สภาพ <laughs> เดี๋ยวพาไปทะเล จะรีบหลับไปไหนล่ะฮะ พาเพลิน พาเพลินป้าแม่ปล่อยละลุกอึ๊บแม่ปล่อยละแม่ปล่อยละ <laughs> น่าสงสาร น่าสงสาร ล่ามไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันโดดลงสระว่ายน้ำเขาค่ะ ฮะถูกแม่ล่ามใช่ป่ะ นางงามเตาบาร์บีคิวค่ะ นางงามเตาบาร์บีคิว <laughs> เดี๋ยวไปรอแป๊บหนึ่งลูก จะไปไหนขโมยลูกบอลเขาด้วย มาแม่เคลี้ยงแม่เคลี้ยงอ่ะหน้าทุย เร็ว ไม่รู้มันเป็นจ้ำๆ มา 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 จะไปไหนเดี๋ยวป้ามาป้าไปดูบุหรี่น่ะ ไปหาแล้วนั่นน่ะ